ตอนยกหางประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อตอนเอาลงบาดนี้ เห็นบ่ครับ ลูกหน้าจะต้องลอย เห็นบ่ครับ ลูกหน้าจะต้องลอย ไล่ระดับลงไปนะครับ ประมาณนี้ คันไปฮอดหน้างานนะครับ เฮาปรับเพิ่มได้ตัวนี้ เฮาตั้งคร่าวๆ ไปก่อน นี่ครับ อยากได้หนาลงอีก นี่ครับ เฮาปรับแขนตัวนี้ เฮาสามารถปรับได้ครับ เห็นบ่ ชุดนี้นะครับ แขนข้างนี้ นี่ครับ สูงต่ำนะครับ ส่วนแขนกลางนะครับ เฮามาเล็งเบิ่ง เป็นจั่งใดทรงมัน เสมอบ่ เฮามาเบิ่งตัวนี้นะครับ เห็นบ่ จะบ่งัด แล้วก็บ่กด จะเสมอนะครับ คันมันกดลง ก็ให้มาปรับตัวนี้ครับ เฮาปรับแขนกลางนี่นะครับ ปรับเอา ให้ตัวนี้มันเสมอ ท้ายก็มีหลายสูตรนะครับ แต่สำหรับผมบ่เล็งใส่รถเลย ผมเล็งใส่ใบนะครับ นี่ เห็นบ่ ผมเล็งใส่กลาง กลางลูกนี้ครับ เห็นบ่ นะครับ นี่ประมาณนี้ ของผมตั้ง เห็นบ่ครับ นี่ครับ สปริงก็ให้มันกดๆ แหน่จักหน้อยนะครับ เห็นบ่ ให้มันยันดีๆ แน่ครับ มันจะได้ไถตรงๆ นะครับ ประมาณนี้ครับ แขนฝั่งนี้จะค่อนข้างห่างนะครับ เห็นบ่ มาเบิ่งฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะกับติดล้อนะครับ เป็นเรื่องของปกติครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ บ่ต้องไปสนใจมันตัวนี้ ว่าแต่ทรงเฮามันได้นะครับ เห็นบ่ โอเคครับ ประมาณนี้ล่ะ